สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงตามราศีนะคะ สิบสอง ราศีเนาะ ว่าในเดือนกันยายนของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งในด้านการงานและการเงินและความรักเลยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคิวของราศีกุม โดยในการดูดวงนะคะ ก็จะเรียงลำดับจากการงาน การเงินและความรักตามลำดับเลยนะคะ ถ้าท่านอยากดูเรื่องใดเฉพาะเจาะจงนะ สามารถกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีหัวข้อให้ท่านได้กดเลือกชมตามที่ท่านสนใจได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ วิดีโอที่ทำขึ้นมานะคะ เป็นวิดีโอที่มีความคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หากท่านอยากได้อรรถรสในการรับชมก็สามารถกดไปที่ความคมชัดสูงสุดได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดวงกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยดีกว่านะคะโอเคนะคะ วันนี้เราก็จะมาถึงชาวราศีกุมแล้วเนาะว่าในเรื่องการงานของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีกุมมองว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการได้ พักผ่อนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการ รีแลกซ์ในเรื่องของการงานสักที มองว่าชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะ ได้มีการทำการเลือกอะไรบางอย่างให้กับชีวิตตัวเองในเรื่องของการงานมาก่อนแล้วอะนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะต้องมีทางเลือกหรือว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วก็จะมีแนวโน้มว่าทางเลือกนั้นน่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเดือนกันยายนของชาวราศีกุม มองว่าสิ่งไหนที่มันรู้สึกติดขัด หรือว่าสิ่งไหนที่มันไม่โฟลว์ในเรื่องของการงาน มันจะมีการคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีทางออกที่ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็อาจจะมีการร่วมลงทุนอะไรสักอย่าง หรืออาจจะมีการวางแผนอะไรสักอย่างมาสักพักแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยาของชาวราศีกุม ก็จะเป็นช่วงของการลงทุนลงแรงนะคะ แล้วก็ทำบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้เกิดผลกำไรในอนาคตได้ มองว่าในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนของการได้รับความช่วยเหลือ เป็นเดือนของการได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังด้วยเกี่ยวกับเรื่องของปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งการไม่เข้าใจต่างๆนะคะ รวมไปถึงการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาบางอย่างใน สถานที่ทำงานนะคะจำเป็นจะต้องระวัง มองว่าเรื่องงานทั้งหมดทั้งมวลของชาวราศีกุมที่มันหนักมาทั้งปีอะค่ะ ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของการที่มันจะเบาลงนะคะ แล้วก็เป็นเดือนของการที่เหมือนกับได้นั่งพักหายอกหายใจ แล้วก็มองไปที่อดีตนะคะ เรียนรู้ประสบการณ์ของตัวเองเพื่อนำมาใช้ในปัจจุบันนะคะ มองว่าชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ ช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของการงานนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีจุดพีคแล้วก็อาจจะมีจุดที่สับสนวุ่นวายอยู่บ้าง แต่ถ้าประเมินนะคะจากหน้าไพ่ในเดือนกันยายนน่ะ มองว่ามันมีความกลางๆนะคะ ไม่ได้แย่ไปซะหมดนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะ สุขภาพจิตของคุณดีขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับได้รับความประคับประคอง ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่รัก จากคนที่เอ็นดูเราอะนะคะ มองว่าในเดือนกันยายนของชาวราศีกุมจะเป็นช่วงของการทำงานที่มันไม่ได้หนัก แล้วมันก็ไม่ได้พุ่งปรี๊ดนะคะ มันก็เหมือนกับดำเนินไปเรื่อยๆเนาะ เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่ทำให้อยู่กิกยุมหยิมหัวใจนะคะ ทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ รู้สึกว่ามีพลังงานบวกในเรื่องงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ระวังก็เหมือนกับที่ได้กล่าวไปแล้วเนาะ อาจจะเป็นเรื่องของการมีปากมีเสียง ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในองค์กร ซึ่งมองว่าชาวราศีกุมก็จะสามารถจัดการกับเรื่องเหล่านั้นได้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลหรือว่ามีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับในเรื่องการงานนะคะ โดยรวมมองว่าในเรื่องของการงานของคุณค่อนข้างที่จะดีเลยนะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันหยุดชะงักในเรื่องของการงาน การงานไม่ลื่นไหลไม่เดินไปข้างหน้านะคะเป็นช่วงของการหาทางออกค่ะ แล้วก็เป็นช่วงของการเติบโตนะคะ เป็นช่วงของการ ได้เห็นความก้าวหน้าบางอย่างในชีวิตในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะเริ่มงานใหม่หรือว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานมองว่า ทางเลือกที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ มันอาจจะได้อย่างเสียอย่างสำหรับงานใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าหากไปเริ่มต้นใหม่ มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีอยู่แล้วนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีใน ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าสถานที่ทำงานใหม่มันไม่ได้เป็นสถานที่ที่ใช่สำหรับคุณเลย แต่ว่าคุณจะได้ใช้ประสบการณ์เก่าของคุณค่ะ มาแอพพลายนะคะ แล้วก็ เป็นหลักปฏิบัติให้กับคุณนะคะ รู้จักวางตัวในที่ทำงานนะคะ การเริ่มต้นใหม่ยากเสมอ แต่เชื่อว่าชาวราศีกุมจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันต่อดีกว่านะคะ ว่าการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ ในเรื่องของการงานของชาวราศี กุมนะคะ ว่าการงานของคุณจะเป็นอย่างไร มองว่าในเรื่องการงานของคุณค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในด้านที่ดีมากๆเลยนะคะ ไปในด้านที่ดีมากๆ มองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและเป็นคนที่ ฉลาดในการใช้ชีวิตนะคะ คุณมีตัวเลือกมากมาย แล้วก็ตัวเลือกที่คุณเลือกแต่ละอย่างในชีวิตจะเป็นตัวเลือกที่มันอยู่บนฐานของเหตุและผลและความเป็นไปได้นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินของคุณมันทำให้คุณมีวินัยในการเงิน แล้วก็รู้จักการวางแผนการเงินค่อนข้างที่จะโอเค ในเดือน กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไร มองว่าในเรื่องของการเงินของคุณอาจจะมีบางช่วงที่มันอาจจะติดขัดไปบ้าง balance การเงินไม่ได้บ้างนะคะ อาจจะเป็นในช่วงต้นเดือนนะที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาที่จำเป็นจะต้องจ่ายนะคะ แต่มองว่า ในช่วงกลางๆเดือนหรือว่าท้ายเดือนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในลู่ทางที่ดีขึ้นนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ทางด้านการเงินนะคะ คุณจะมีข่าวดีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รวดเร็วมากๆ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเข้ามาด้วยนะคะมองว่าในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมในเดือนกันยายนนี้ มีแนวโน้มที่จะไปได้สวยนะคะ แล้วก็เหมือนกับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ ทำธุรกิจค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ การงานของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ได้รับลาภผลกำไรกว่าที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็มีความปังขึ้นเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ค้าขายออนไลน์ฟรีแลนเซอร์นะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนนะคะ เพื่อที่จะเกิดการเติบโตในเรื่องของการงาน ซึ่งจะส่งผลมาถึงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยจริงๆนะ เพราะว่าเหมือนกับในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่มือขึ้นของคุณนะคะ เป็นเดือนที่คุณสามารถ ทำงานแล้วได้เงินอย่างมหาศาลนะคะ ได้เงินเหมือนตามที่คุณต้องการ ได้เงินตามที่คุณหวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะมีความรุ่งเรืองนะคะ มีความปังปุริเย่เกิดขึ้นมากๆเลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังได้รับการ support นะคะ จากผู้ใหญ่หรือว่าคนที่รักที่เอ็นดูเรานะคะ ที่จะหยิบยื่น เงินมาให้เรานะคะ ทำให้การเงินของเราอ่ะมีสภาพที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้นมากๆเลย แล้วก็มีความเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นในด้านของการทำงานมากๆเลยค่ะ โดยรวมแล้วอยากจะบอกว่าการเงินไม่ได้มีอะไรที่จะต้องติติงเยอะเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะดีและค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะคะ อาจจะมีข้อระวังบางอย่างสักนิดนึง ก็ใน ซึ่งมันก็อาจจะมาในรูปแบบของการลงทุนหรือว่าการ ทำอะไรสักอย่างนะคะจะต้องใช้สติดีๆแล้วก็ต้องใช้เหตุและผลให้มากๆรวมถึงกับค่าใช้จ่ายที่มันยังคงค้างคาตั้งแต่อดีตอาจจะผุดขึ้นมาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ทำร้ายชาวราศีกุมแต่อย่างใดนะคะทุกอย่างก็จะดำเนินไปด้วยความปังแน่ๆสำหรับเรื่องเงินนะคะยินดีด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องความรักกันต่อเลยนะว่าความรักของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคนะคะพูดถึงในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้มองว่าในเรื่องความรักของชาวราศีกุมเหมือนกับว่าจะเป็นช่วงที่ตัวเองรู้สึกดีมากๆในด้านของความรักนะคะความรักมีโอกาสที่จะมีการพัฒนาขึ้นในรูปแบบที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าก็ยังมีอุปสรรคบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมอยู่นะคะสำหรับคนเป็นโสดแล้วไอมองว่าชีวิตคุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะจากที่เคยเป็นตัวเลือกหลังจากนี้เราจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่เขาต้องการหรือว่าอาจจะเป็น อีกกรณีหนึ่งคือเราอาจจะต้อง จบความสัมพันธ์ลงไปกับคนที่เราคุยอยู่อาจจะมีทางเลือกเข้ามาที่จำเป็นต้องเลือกนะคะความสัมพันธ์บางอย่างที่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคมองว่าในเดือนกันยายนนี้มันอาจจะถึงจุดที่ มันต้องจบลงแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะสถานการณ์ความรักเหมือนต้นร้ายปลายดีนะคะเหมือนทุกอย่างจะดีแต่ว่าก็แอบมีความเครียดแอบมีความกังวลแล้วก็เหมือนกับบางอย่างมันหยุดชะงักลงในเดือนกันยายนนี้ฉะนั้นชาวราศีกุมจะต้องใช้สติมากๆในเรื่องของความรักโดยเฉพาะเลยนะคะ มองว่าถ้าคนที่เป็นคู่ในเดือนกันยายนนี้คุณควรที่จะอยู่กับตัวเองให้มากๆสักพักก่อนนะคะไม่ควรที่จะไป ตอแยหรือว่า ทำให้คนรักรู้สึกว่ามันมีปัญหาในด้านความรักขึ้นมาซึ่งถ้าใครที่มีคู่อยู่นะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำในเดือนกันยายนนี้คือจะต้องระมัดระวังคำพูดหรือว่าช่วงกันยายนอาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วก็เหมือนกับพินิจพิจารณาคิดว่าชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะมีความเครียดมากพออยู่แล้วในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินหรือว่ามีเรื่องบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันเครียดมากกว่าความรักจึงดึงจุดโฟกัสในเรื่องของความรักออกไปอะค่ะทำให้ความรักมันอาจจะไม่ได้หวานแล้วก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่สำหรับคนมีคู่นะคะซึ่งทางออกที่ดีก็คือควรที่จะเติมความรักให้กันนะคะเติมพลังแห่งความรักเพื่อที่จะได้มีแรงบันดาลใจมีแรงขับเคลื่อนต่อไปนะคะกันยายนของชาวราศีกุมจะเป็นเดือนของบางอย่างจบลงแล้วก็เป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ของอะไรบางอย่างนะคะซึ่งมองว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำชาวราศีกุมไปสู่สเต็ปใหม่ของชีวิตดังนั้นถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคนะคะบางทีคุณอาจจำเป็นจะต้องได้มีการตัดสินใจในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ซึ่งในการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นจะเป็นการตัดสินใจที่ มันค่อนข้างที่จะอึดอัดใจ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่หนักอกหนักใจพอสมควร แต่เชื่อแน่ว่าการตัดสินใจนี้จะนำคุณไปสู่หนทางที่ดีขึ้นให้กับชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ ถ้ามองโดยรวมสำหรับ ไพ่เนาะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็บอกว่าในความรักก็คงจะเป็นใน ด้านของความกลางๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอยากจะมีชีวิตคนเดียวอยู่กับคนเดียวนะคะ พินิจพิจารณาตัวเองนะคะ ดังนั้นเรื่องความรักก็เลยไม่ค่อยที่จะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่มองว่าถ้าใครมีคู่ก็ หาทางออกด้วยการใช้เวลาด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นทางออกหนึ่งที่จะทำให้ประคับประคองชีวิตคู่ไปได้ค่ะนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ